10 อันดับพระประเภทเหรียญเกจิอาจารย์แดนใต้มูลค่าหลักแสนถึงหลักล้าน อันดับที่ 10 เหรียญหลวงพ่อวังวัดตังจัดสร้างในปี 2487 อันดับที่ 9 เหรียญหลวงพ่อปอดวัดนาเขียงจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2482 อันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อแช่มพิมพ์ยันวักจังหวัดภูเก็ตจัดสร้างในปี 2486 อันดับที่ 7 เหรียญหลวงพ่อเทศวัดคอกช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีสร้างในปี 2480 อันดับที่ 6 เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2498 พิมพ์2ขอบ อันดับที่ 5 พระอุปชาแก้ววัดปทุมทายิการามจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2477 อันดับที่ 4 เหรียญพ่อท่านสังวัดงัวหลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2480 อันดับที่ 3 เหรียญพ่อท่านเพชรวัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2463 ถึง 2468 อันดับที่ 2 เหรียญพ่อท่านก่อมวัดโพธาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2470 อันดับที่ 1 เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี 2500